ปรากฏว่าวันนี้มาถึงบ้านลาดนะครับ ก็มีแฟนรายการส่งกล่อง พัสดุมาโอ้ย3 กล่องเลยนะครับ มาจากพี่อารี พรหมดวงเนาะหรือว่าแม่หญิงนะครับ
พรมดวงค่ะ อ๋อคุณแม่
จากจังหวัดสมุทรสาคร
คุณแม่หญิงนะคะ
คุณแม่หญิงครับ ขอบพระคุณมากขอบพระคุณนะครับ ที่ส่งมายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะขออนุญาต
แต่เดี๋ยว
นะ
อีก2 กล่อง
เหมือนกัน
เป็นแม่หญิงหมดเลยเหรอคะ
แม่หญิงส่งมาหมดเลยลายมือสวยๆ
คุณแม่
เขาเขียนลายมือสวยนะเนี่ยดูดิคุณรัชนี
บ่เป็นรูปเขียนไหนที่ปันเนี่ย ดูเพชรบุรีสิดูสวยมากเลย
พ่อเป็นคนรับไว้ใช่ไหม
อันนี้พ่อรับอันนี้มื้อเช้า
คุณพ่อรับ
อ๋อ
นี้ไง
เพิ่งมาเมื่อเช้า2 อันแล้วก็อันนี้พ่อรับไว้นะคะ หุยคุณแม่ส่งอะไรมาเนาะ พ่อว่าเป็นอะไรอะ
พ่อเดาสิอ่ะถ้าเดาถูกมีรางวัลนะ
<laughs> อาหารทะเลแน่เลย
ไม่ นะ
สมุทรสาครน่าจะอาหารทะเล
สมุทรสาครน่าจะอาหารทะเล
นี่จะเป็นเกลือ
เกลือ
บ้านของพี่ทำนา
เบิ้ง
ทำนา
<laughs>
ปลูกข้าวทุกเมื่อ
โอ้ยบ่แม่น
ทำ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 
ทำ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 ลุ้นลุ้น
บ่แม่นปลากันเนี่ย
ปั๊บปั๊บ
อันนี้กันกระแทก
อุ้ย เฮ้ยแตกอ่ะ
โอ้ ย
อุ้ย อุ้ยแตกอ่ะ
โอ้แต่ค่ะ
แตกหมดเลยอ่ะครับทำไงอ่ะ
โอ้ไอ้ห่าเนี่ยมันเอามันรถมันแรงแรง
โอ
อุ้ย้ตายของเสียดายจังเลยอ่ะ
ย
เอามันแตกแล้วก็เอาสิ่งทนไว้ทำไม
เปล่าๆแล้วยังไงฮะเขาโอ้ยขนส่งเขาต้องรับผิดชอบอะไรป่ะเนี่ย
มันแพงไหมอ่ะเดี๋ยวอัน มีจดหมายมาด้วย
อุ้ยมันแตกอะครับคุณแม่
อุ้ยแพงไหมอ่ะ
อันเนี้ยมัน
ในอันนั้นแตกไหมพ่อลองแกะดูสิ
อันนี้มันทับอ่ะ มันดันนี่
ไม่หรอกคือการกระแทกแบบนี้ขนส่งไม่น่าจะรับผิดชอบถ้าไม่เป็นบับเบิ้ลไง
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นอ๋ออันนี้ก็แตกอีกแล้วอะครับอุ้ยเสียดายจังเลยอะคุณแม่
โอ้ปากบินเลย
สวยงามด้วยนะ แต่แตกหมดเลยอ่ะ2 ชิ้น
อันนี้มีอีกชิ้นหนึ่งมีชิ้นหนึ่ง
แตกส่วน2 ชิ้นละ
รถมันแล่นแห้งโคตรว้าวบอกกันนี่ฮะ
ไม่หรอกไม่หรอกมันของมันกระแทกกันได้
ทาง ของกระแทกได้เขาโยนอยู่แล้ว
รถอันมอไซค์ที่มันมาส่งอ่ะ
อ๋อเป็นมอไซค์เหรอ
อ่ะอันนี้ไม่แตกสวยงามมาก
โอเคโอ
อันนี้สวยงาม้มากนี่น่าจะเป็นแจกันเนาะอุ้ยงามนะ
แจกันเดี๋ยวใส่ดอกไม้ได้
แจกันเสียบดอกไม้นะครับ
โอ้ยอันนี้ก็งามคักเลยนี่
สวยเลยอ่ะ
แพงไหมไม่รู้เนาะถ้าแพงนี่เสียดายแย่เลยอุ้นเคลือบแบบสวยมากอ่ะดูสิดูเงา
เป็นงานเคลือบ
งามเคลือบมา
นี่2 ชั้นเลยนะ อันนี้ถึงคุณรัชนี
อ๋อ
คุณแม่ เอา
ไว้สิแตกซ้ำกับบัดนี้ล่ะเด้อบัด
อุ้ยอันนี้เป็น
กล่องทิชชู่ป่ะ
น่าจะเป็นกล่องใส่ทิชชู่ส่งให้คุณรัชนี
โอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่หญิงค่ะ
ว้าวมีเสื้อไหมพรม
กระโปรง
กระโปรงว้าวงามแต่
อุ้ยเป็นกระโปรงถักเลยนะน่ะเข้ากับคุณเลย เอวนิดนิดหน่อยหน่อยๆอู้ยอันนี้กระเป๋า
อันนี้ของคุณรัชนีครับ
เฮ้ยเก๋มากเลยค่ะคุณแม่ถักเองหรือเปล่าคะ
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ อุ้ยนี่
อุ้ย
คุณแม่ทำไมส่งมาเยอะจังเลย
คุณแม่ถักเองแน่เลยอันนี้ปูโต๊ะปะคะ
เสื้อ
อันนี้เสื้อคลุมเนาะเสื้อคลุมไหล่
คลุม
เออเป็นผ้าคลุมไหล่
ป๊าดเยอะแยะไปหมดเลยเอา
โอ้สงสัยจะต้องได้แบ่งคุณแม่ทองนาคแล้วแหละเพราะว่าหน้าหนาวจะได้ใช้พอดีเลย
คุณแม่
นี่ไงสีสดๆอย่างเงี้ยแม่ชอบอ้าวไม่ใช่ อันนี้มันเป็นกระโปรงตัวนี่
รัชนีใส่อย่างเงี้ยดีนะ
เป็นเดรสเป็นเดรส
คุณใส่อย่างเงี้ยดีนะ
มันก็เห็นทะลุหมดไปหมดแล้วนี่
เอาก็ใส่คุมนั่นไง
<laughs> เอาก็ใส่ตัวในพ่อบอก
อืม
เฮ้ยอันนี้สวยมากเลยค่ะคุณแม่คุณแม่ถักเองเหรอคะ ทำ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  เป็นเซรามิกอีกแล้วเอออันนี้
เป็นเซรามิก
เดี๋ยวอันนี้วางนี่ก่อนนะ
อันนี้เป็นรถกระบะมาส่งอุ้ยสวย
อ๋ออันนี้ไม่แตกค่ะคุณแม่
อันนี้สมบูรณ์ครับ
กล่องแรกนะคะคุณแม่ที่แตกอะค่ะ
อ่ะเราก็แกะดูให้หมดทุกสิ่ง
อุ้ยอันนี้ที่จองแจกัน อุ้ย
ว้า วอย่างนี้ เข้าใจทำเนาะ โอ้
อุ้ย
น่ารักจังเลยอ่ะ
บ้านไฮโซมากอะเนี่ยรู้เปล่า
มีจดหมายอ่านจดหมายหน่อยดีกว่านะสวัสดีค่ะท่านมหา ฉันจะมาด้วยตัวเองก็ไม่ได้ติด ไอ้ควายโควิด
<laughs> จริงหรือเปล่า
เนี่ยติดไอ้ควายควายขวิดขำ
ไอ้ควายควายขวิด
ที่บ้านยังมีของอีกมาก ช่วยเอาไปหน่อยต้นไม้ประดับมากมายฉันเอามาไม่ไหว ที่บ้านไม่รู้จะวางตรงไหนดูคลิปคุณทุกวันจึงรู้ว่า
โอ้ยอีหยังมาเป็นที่นี่
ครัวห้องน้ำคุณอยู่ตรงไหนทุกซอกทุกมุมของบ้าน ชอบบ้านคุณมากเลยฉันอยากจะพายเรือ อยากว่ายน้ำมาก เป็นคนดำเนินสะดวก
อืม
เกิดที่ตลาดน้ำดำเนินส่วนแม่อยู่ที่ วัดสนามชัย วัดสนามชัย อะไรนะ
เงียบ
วัดสนามชัย ที่สุรพลน่ะ
<laughs>
นะครับ
พี่เลยเหรอคะ
ที่โอ้ยท่านสุรอาจารย์สุรพลครูสุรพล
ครูครูเออ
วัดสนามชัยไม่ไกลกันเท่าไหร่ เคยช่วยแม่ทำสวนตั้งแต่เรียนป.3 มาอยู่กรุงเทพนะครับคุณแม่ ฉันมาอยู่กระทุ่มแบนใกล้ๆวัดนางสาวนะครับ สามีมาสอนที่วัดนางสาวนะฮะก็ยินดีได้รู้จักคุณแม่อารีนะครับที่อุตส่าห์ ส่งของมาเยอะแยะขนาดนี้เลยนะครับเกรงใจจริงๆนะฮะ
อื ม
ขอบพระคุณนะครับคุณแม่ครับถ้ามีอะไร ผมไม่รู้ว่าที่นี่คุณแม่แบบเก็บสะสมแล้วส่งมาให้เรา เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
อืมเป็นของสะสมไม่ใช่ทำใหม่
คงไม่ใช่เป็นศูนย์โอท็อปหรืออะไร
คงไม่ใช่ทำใหม่แน่ๆเพราะว่า น่าจะเป็นของสะสมคุณแม่หรือเปล่า
เนาะ เป็นของสะสมอ่ะ
แต่ถ้าคุณแม่ทำใหม่หนูก็ชอบมากเลยนะคะสีเนี้ยค่ะ
ตอนนี้คุณแม่อายุ70กว่าแล้วนะ
อ๋อ
รุ่นกับใกล้ๆแม่ทองนาคแล้ว
ค่ะ
นะฮะ ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญมาเที่ยวที่บ้านลาดนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ